สวัสดีครับ ผม vinz fullPacker ครับ จะมาสาธิตก็จะสอนวิธี ง่ายๆในการผูกเชือกไว้ใช้กับเปลทุกยี่ห้อนะครับ จากร้าน Nature Camper นะครับ จะมีเปลชนิดผ้านาโน ตัวมันเนี่ยเบามากแค่นี้เองครับ แน่นอนครับเปล Nature Camper นะครับ เป็นเปลชนิดที่เป็นผ้านาโน น้ำหนักเบามากครับ เหนียวและแข็งแรงมากนะครับ ตัวนี้ใช้ได้เลย แต่ผมจะมาสาธิตวิธีการผูกที่ง่ายต่อการใช้งาน อันดับแรกเลยก็จะมีตัวเปลนะครับ แล้วก็ท่อครับ แล้วก็เชือกฮะ จริงเขาจะให้มาอยู่แล้วที่พร้อมเปลนะครับ เพียงแต่เรามาตัดให้ขนาดสักประมาณนี้ฮะ ประมาณ 90 เซนหรือ 1 เมตรนะครับ เพื่อให้ได้ลูปวงกลมแบบนี้นะครับ carabiner เนี่ย ยี่ห้อนี้เป็นของนายไอซ์นะครับ รับน้ำหนักเขาบอกอยู่แล้วนะครับว่า 127 กิโล วิธีผูกวิธีใช้งานของมันก็ค่อนข้างจะง่ายมากนะครับ ตัวนี้ซื้อมา 2 ตัว แล้วก็ เตรียมอุปกรณ์ให้ครบนะครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ เราเอาเชือกนี้มาก่อน แล้วเราก็เอาไฟลนนะฮะ ลนให้หัวมันแบบว่าไม่แตกฝอยกระจายออกมาครับ จากนั้นครับ เอาเชือกนี้มานะครับ แล้วก็มัดปมแบบ slip knot ฮะ ก็คือปมแบบเชือกธรรมดาให้มันเป็นคู่กันก่อนนะครับ นี่ครับ ง่ายเลยก็คือปึ๊บ มันก็คือมัดเชือกธรรมดานะครับ แล้วมันจะออกมาเป็นแบบนี้ฮะ เห็นไหมครับ เป็นมัดแบบธรรมดาเลย แค่ให้มันเป็นวงห่วงอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย แค่นี้ พอมันได้เป็นห่วงแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเลย เราก็เอาท่อที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็เอาปลายอีกด้านหนึ่งเนี่ย ค้างไว้ที่ท่อแบบนี้นะครับ ไม่ต้องยัดเข้าไปนะฮะ แค่ให้คาไว้แบบนี้ก็พอครับ เพื่อเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวดูนะครับ เราก็เอาส่วนของที่ปลายของเปเนี่ย จะมีเขาเรียกว่า จะมีรูมาให้เป็นห่วงๆที่เขาเย็บอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ไอ้รูเนี้ยมันค่อนข้างจะใหญ่ มันจะกว้างมากเลย นี่คือประโยชน์ของท่อครับ ผมก็เลยเอาตัวท่อนี้นะครับ มาร้อยรูครับ แล้วก็รวบให้มันเข้ามาหมดครับ นี่ฮะ พอรวบเข้าไปแล้ว เห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบนี้เลย ลูดฮะ ลูด เห็นไหมครับว่า ตัวท่อครับทะลุไปแล้ว ตัวเชือกที่เราร้อยไว้มันก็จะร้อยเข้าไปได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วเราก็ดึงตัวนี้ออก เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นห่วงแบบนี้ให้ นี่ง่ายมากๆเลย หลังจากนั้นครับ เราก็ทำการ ล็อกเชือกครับ โดยการที่ ให้เชือกตัวนี้เอาปมที่เราทำนี้นะครับ แทรกไปอยู่ข้างใน นี่ฮะ ก็ค่อยๆปรับนะครับ เพื่อให้มันเข้าไปอยู่ในปม นี่ปรับปรับปรับ ให้เข้าไปอีกหน่อยนะครับ ให้ไปอยู่ตรงกลางพอดี ก็จะ เอาปมที่เมื่อกี้เราทำนะครับ ให้เข้าไปอยู่ตรงกลางมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ฮะ จากนั้นนะครับ เราก็สร้างเป็นวงกลมฮะ ฝั่งนี้ให้ใหญ่กว่าฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งใดก็ได้ จากนั้นเราก็รวบหัวครับ สอดเข้าไปในรูช่องเล็กนะครับ วงใหญ่ สอดเข้าไปแบบนี้ครับ พอสอดไปแล้ว จากนั้นเราเอาปลายของที่ใหญ่นะครับ ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็สอดกลับเข้าไปที่รูนี้ ก็จะเกิดเป็นลูปแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่อีกรอบนะครับ ออกมาก่อนนะครับ ถึงขั้นตอนที่ เราสร้างเราสอดเข้าไปแล้วนะครับ เป็นวงกลมใหญ่ แล้วเราก็ วนมันเข้ามาครับ เสียบเข้าไปในรูนี้ หลังจากนั้น ดูนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาปลายอีกด้านหนึ่ง สอดเข้าไปตรงกลางก็ได้ครับ แล้วเราค่อยทำการดึง ทีนี้ ดึงได้เลยครับ ดึงตึงทั้งสองฝั่งได้เลยนะครับ ดึงตึงได้เลยทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้ผมดึงตึงตึงมากนะครับ โอเค ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ เห็นไหมฮะ ทุกอย่างจะล็อกอยู่ที่ปมมันตัวนี้เลยนะครับ แล้วเห็นรูที่เหลือนะครับ เชือกที่ใหญ่มานี้นะครับ เราก็จะทำการเพิ่มความแข็งแรงให้มันอีกข้อหนึ่งฮะ โดยการที่ตัวนี้ได้แล้วนะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับ เอาวงกลมนี้มาครับ ทำให้มันเป็นเลข8แบบนี้นะฮะ จากนั้นครับ เราก็สอดมันอันบนเข้าไป แค่นี้ครับ นี่นะฮะ ปั๊บ เอาอันบนนี้สอดตัวเข้าไปทั้งคู่ครับ แล้วก็ทำการดึง นี่ครับ ผูกเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ นี่คือตัวเขาเรียกว่า วิธีผูกเปลที่ง่ายนะครับมันจะรับน้ำหนักตั้งแต่ช่วงข้อนี้ฮะ ข้อนี้1 2มาอยู่ปมนี้3มาอยู่ปมนี้แล้วก็ข้างในอีก1ปมนะครับมันจะทำให้การผูกเปลมันจะแข็งแรงมากขึ้นนะครับ แล้วจากนั้นเราก็เอาคาราไบเนอร์ที่เราเตรียมไว้นะครับ เกี่ยวมันเข้าไป ส่วนด้านนี้แค่เกี่ยวแค่นี้ครับ แล้วตอนที่เราจะไปผูกจริงๆเนี่ย มันจะทำงานแบบนี้ฮะ มันก็จะมีเชือกที่เขามาให้มาพร้อมเปลนะครับที่ยาวๆด้านหนึ่งเนี่ย ผมจะผูกเป็นโบลินนอกไว้นะครับโบลินนอกเราตามไปดูในคลิปเก่าๆของผมนะครับว่าโบลินนอกทำยังไงนะครับอันนี้คือเชือกที่เราต้องผูกกับต้นไม้นะครับ เราต้องทำด้านหนึ่งไว้เป็นห่วงก่อนนะครับ โดยการทำโบลินนะครับ โบลินก็ประมาณนี้นะฮะ ปุ๊บ นี่นะฮะ ทำโบลินแบบนี้ จากนั้นก็เสียบเข้าไปครับ แล้วก็กลับออกมาอีกด้านหนึ่ง แค่นี้ครับ มันก็จะเป็นโบลินนอกที่แข็งแรงแล้วนะครับ นี่นะฮะ ข้างหนึ่งทำห่วงไว้แบบนี้ครับ แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งไปผูกกับต้นไม้ พอเหวี่ยงกับต้นไม้นะครับ สมมุติว่า นี่คือต้นไม้มือผมเนี่ยต้นไม้นี่เราอ้อมต้นไม้มาแล้วนะครับจากนั้นก็เสียบตัวนี้เข้าไป แล้วก็ดึงให้ตึงครับ นี่ภาพมันจะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมครับ มันจะอยู่อย่างนี้กับต้นไม้เลยแล้วก็ไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับนี่คือปลายทางเป็นต้นไม้นะฮะ แล้ว เราก็ดึงมาถึงตัว carabiner ตัวนี้ฮะ carabiner ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น ขนาดของเชือกเนี่ยใช้ได้ถึง5มิลนะครับ ง่ายครับพลิกมาด้านหลังครับเสียบมันเข้าไป เสียบมันเข้าไปนะครับให้มันทะลุขึ้นมาพอทะลุมาแล้วจากนั้นปั๊บเปิดวาล์วครับเปิดวาล์วเชือกตรงนี้ฮะมันจะมีตัวให้ดึง แบบนี้นะครับพอเปิดออกปุ๊บก็กดเชือกลงไปครับ ล็อกเชือกลงไปตามนั้นต้องการความยาวเท่าไหร่ ก็อยู่ที่เรานะครับ จากนั้นมันก็จะเข้าล็อกของมันเลยครับ แค่นี้นี่คือขึงกับต้นไม้นะครับแล้วมันมีเชือกปลายอยู่ทิ้งไว้ นี่แค่นี้เองเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวยังไงผมจะทำให้ดูนะครับ ว่าใช้งานจริงเป็นยังไง อันนี้เป็นชุดที่ผมเพิ่งทำต่อเสร็จเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นตัวเปครับ มาพร้อมเชือก เราก็ นี่ ง่ายนะครับ ผมเลือกที่ผูกก็จะผูกกับตัวนี้นะครับ เอาเชือกที่เราได้มาเนี่ย ฝั่งหนึ่งก็ทำเป็นห่วงโบลินหนอกไว้ก่อนนะครับ แม่ของคอแล้ว เหมือนหนังแขกเลยทีเดียว ไม่ใช่นะฮะ ตลกนะฮะเนี่ย นี่ครับทำเป็นโบลินหนอกไว้ด้านหนึ่งนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็วนเข้าไปที่ต้นไม้ที่เราจะผูกเลย ได้เลยนะครับ แล้วก็เสียบมันเข้าไป เพียงแค่นี้ฮะ ตัวโบลินเนี่ยมันจะยึดไว้ให้เองนะครับ เชือกที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดง่ายนะครับ ส่วนอันนี้ ที่เมื่อกี้เราทำไว้แล้วนะครับ นี่นะฮะ มันก็จะเกี่ยวกับ carabiner ตัวนี้ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอาเชือกที่เส้นนี้นะครับ ที่ผูกกับต้นไม้ไว้ พลิกตัว carabiner มาด้านหลังนี้นะครับ แล้วเราก็เสียบมันเข้าไป เปิดวาล์วเล็กน้อยครับ มันจะมีวาล์วตัวนี้นะครับ กดง้างเล็กน้อยนะครับ เนี่ย พอเข้าไปได้แล้วครับ เราก็ดึง ให้ตึง จนได้ระดับที่เราโอเคนะครับ จากนั้นครับ เปิด carabiner ตัวนี้แล้วก็ล็อกมันเข้าไป เพียงแค่นี้ครับ มันก็จะ ทำหน้าที่ล็อกลงไป เพื่อไม่ให้เชือกนั้นขยับครับ ตัวนี้ carabiner ตัวนี้มันโอเคมากสำหรับการผูกเปลหรือว่าจะผูกของใช้ก็ได้นะครับ ใช้ง่ายสะดวกถอดเข้าถอดออกได้ ตามดูได้ที่ ร้านที่ขายในไอซ์นะครับ ตัวนี้มีประโยชน์มากทีเดียว นี่ฮะแค่นี้ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วสำหรับการผูกเปลโดย carabiner ตัวนี้นะครับ เวลาจะเอาออกฮะก็ง่ายนิดเดียวครับ ก็กดตัวนี้ครับ เปิดวาล์วคึก แค่นี้ก็หลุดแล้วนะครับนี่ฮะหลุดออกมาแล้ว แต่ถ้าจะดึงกลับเข้าไปใหม่ก็เหมือนเดิมฮะง่ายล็อกเข้าไปจากนั้นเปิดวาล์วครับ แล้วก็กด เห็นไหมครับ มันจะทำการล็อกให้เรียบร้อย แล้วต่อตัวหนึ่งเนี่ย ตัวนี้นะครับรับน้ำหนักได้อยู่ที่127กิโล ต่ออันนะฮะเหลือเฟือมากๆ มันจะยืดยืดนิดหน่อยนะครับ แต่มันไม่ได้ขาดนะครับ ยืดมันก็คือ แรงยืดหยุ่นของมันนะครับ แล้วให้แน่ใจว่า carabiner เราล็อกแล้วแน่นอนนะครับ แต่ถ้ายัง รู้สึกว่ายังไม่พอก็เอาล็อกสูงขึ้นไปอีกได้ นะฮะ จากนั้นก็เปิดวาล์วครับ ได้ เสร็จเรียบร้อย อีกด้านหนึ่งก็เช่นกันครับ อีกด้านหนึ่งเราก็ไปผูกฝั่งนู้นนะครับ วิธีการเดียวกันครับ เนี่ยที่มันอาจจะยังไม่พอเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะเอาเล่นแบบเรียกว่าชนิดย่อๆนะครับ เท่านี้ครับ ผูกง่ายมากฮะ ใช้เวลาเรียกว่าไม่ถึง1 นาทีเลยทีเดียว ผมก็ได้เป หลบมุมที่สบายๆแล้วนะครับ แค่นี้ครับ ง่ายไหมฮะ ยังไงลองไปทำดูนะครับ ดูวิธีที่ผมสอนไป หลายคนอาจจะมีวิธีอื่นนะครับ แต่ว่าวิธีนี้เป็นมันง่ายต่อการใช้งานครับ แล้วก็ สิ่งที่เปเขาให้มาคือเชือกค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เชือกนี่เกือบ 5 มิลนะครับ ซึ่งรับน้ำหนักได้ 150 กิโลแล้วแน่นอนฮะ บวกกับ carabiner อีก 2 ตัวที่รับน้ำหนักได้ข้างละ 127 โลนะครับ บวกกับเปที่เป็นผ้านาโนของเขาครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ลองไปติดต่อดูที่ร้าน Nature Camper นะครับ ที่ Pure Pace นะฮะ แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ เปนาโน เบามากๆ